ถามว่า Hokkaido เดือน เก้า เที่ยวอะไรจัดแบบไหนดีนะคะ ให้เริ่มต้นลงที่จิโตเซ airport นะคะ แนะนำให้ไปค้างที่บิเอะหรือฟูราโนะนะคะ ถ้าชอบธรรมชาติมากๆ สอง คืนกำลังโอเคไม่เหนื่อยเกินไป แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบมีเวลาน้อยแล้วอยากเที่ยวเยอะๆ แล้วก็ค้างฟูราโนะหรือบิเอะหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็วันถัดไปไปเที่ยวอาซาฮิกาวะแล้วก็ค่อยกลับไปที่ซัปโปโร นอนซัปโปโรเนี่ยเราจะนอนค้างยาวก็ได้นะคะ อย่างเช่นจะไปออตารุ day trip ก็ได้ หรือจะไป Lake โทย่าโนโบริเบสึแบบ day trip ก็ได้แล้วกลับมานอนซัปโปโร อันนี้เป็นแผนที่แบบคนที่ไม่ต้องการเปลี่ยนโรงแรมมาก แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสาย road trip แล้วชอบเปลี่ยนโรงแรม นอนที่ซัปโปโรเสร็จใช่ไหมคะ เราเราจะไม่นอนที่เมืองก็ได้ เราไปนอนโจซังเกออนเซ็นก็ได้นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เปลี่ยนไปนอนที่ Lake โทยะ หรือถ้าเกิดใครมีวันขยายเพิ่มเราสามารถที่จะไปเที่ยวถึงฮาโกดาเตะด้านใต้สุดของเกาะ Hokkaido เลยก็ได้ค่ะ มา ห้า วันเนี่ยจัดเส้นทางแบบไหน มา สี่ วันจัดเส้นทางแบบไหน หรือถ้าเกิดมีเวลา เจ็ด วัน แปด วัน สิบ วันนะคะ เราสามารถที่จะจัดแบบไหนได้บ้าง เราก็แล้วแล้วแต่ลูกค้าได้เลย ขึ้นอยู่กับจำนวนวันนะคะ ว่าอยากจะมากี่วันที่ แอท เค เค ทัวร์ japan นะคะ